เรียนอาจารย์ที่เคารพ ขอนำเสนอ โครงงานการศึกษาการลดอุณหภูมิของแผ่นเจล จากสารสกัดเพคตินที่ได้จากเปลือกทุเรียน จัดทำโดย หนึ่ง นางสาวพนภัสทองแท้ สอง นางสาววรพิชาชุมนี อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน หนึ่ง นางอารีอนันตศรี สอง นางสาวธนิกาพิมพ์เหมาะ ที่มาและความสำคัญ ปัจจุบันภาคใต้มีผลผลิตทางการเกษตรจำนวนมาก และในจังหวัดสุราษฎร์ธานีส่งออกทุเรียนประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ตันต่อปี ส่งผลให้ปริมาณของเปลือกทุเรียนที่เหลือจากการบริโภคถูกทิ้งเป็นจำนวนมาก และหากวางทิ้งไว้เป็นเวลานานก่อให้เกิดกลิ่นเหม็นเน่าและเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคก่อให้เกิดพาหะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของภาวะโลกเดือด ภาวะโลกเดือดเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและมีผลกระทบในหลายด้านต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมของเรา โรคลมร้อนหรือ ฮีทสโตรก มักพบในช่วงหน้าร้อน เกิดจากสภาพอากาศที่ร้อนจัด ทำให้อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ผู้ที่มีโรคลมร้อนควรได้รับการรักษาทันที เนื่องจากมีโอกาสเสียชีวิตสูงมาก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้เสียชีวิตรวมทั้งสิ้น สองร้อย ราย ว่านหางจระเข้เป็นสมุนไพรพื้นบ้านหลายชนิดที่มีฤทธิ์เย็นและหาได้ง่าย มีราคาไม่แพงและใช้ได้อย่างปลอดภัย ว่านหางจระเข้มีสารที่สำคัญคือไกลโคโปรตีน มีฤทธิ์ลดการอักเสบและเพิ่มการเจริญทดแทนของเนื้อเยื่อบริเวณที่เป็นแผล
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาตัวทำละลายที่เหมาะสมในการสกัดเพคตินจากเปลือกทุเรียน สอง เพื่อศึกษาปริมาณของว่านหางจระเข้ที่เหมาะสมต่อการลดอุณหภูมิร่างกาย ขอบเขตการศึกษา หนึ่ง ศึกษาตัวทำละลายที่เหมาะสมในการสกัดเพคตินจากเปลือกทุเรียน สอง ศึกษาปริมาณของว่านหางจระเข้ที่เหมาะสมต่อการลดอุณหภูมิร่างกาย
สมมติฐาน แผ่นเจลที่ได้จากเปลือกทุเรียนมีประสิทธิภาพในการดูดซับความร้อนและสามารถลดอุณหภูมิร่างกายได้
ตัวแปรที่ศึกษา ตอนที่หนึ่ง ศึกษาตัวทำละลายที่เหมาะสมในการสกัดเพคตินจากเปลือกทุเรียน ตัวแปรต้น ชนิดของตัวทำละลาย ได้แก่ เอทานอล กรดไฮโดรคลอริก ตัวแปรตาม ปริมาณของสารสกัดเพคตินที่ได้จากเปลือกทุเรียน ตัวแปรควบคุม หนึ่ง อุณหภูมิในการสกัดเพคติน สอง ปริมาณของตัวทำละลาย สาม เวลาที่ใช้ในการสกัดเพคติน ตอนที่สอง ปริมาณที่เหมาะสมของว่านหางจระเข้ในการลดอุณหภูมิร่างกาย ตัวแปรต้น ปริมาณของว่านหางจระเข้ ตัวแปรตาม อุณหภูมิของร่างกายที่ลดลง ตัวแปรควบคุม ลักษณะและข้อมูลพื้นฐานของกลุ่มตัวอย่างในการทดสอบประสิทธิภาพ
ขั้นตอนการทดลอง ตอนที่หนึ่ง ศึกษาตัวทำลายที่เหมาะสมในการสกัดเพคตินจากเปลือกทุเรียน วิธีการเตรียมเปลือกทุเรียน ลอกเอาเนื้อสีขาวด้านในเปลือก และนำมาหั่นเป็นชิ้นบางๆ ล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วซับให้แห้ง หลังจากนั้นนำเปลือกทุเรียนชั่งน้ำหนักบันทึกผลเพื่อที่จะนำไปหาความชื้นในภายหลัง ต่อไปนำเข้าตู้อบอบที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศา เป็นเวลา แปด ชั่วโมง หรือจนกว่าจะได้ความชื้นตามที่ต้องการ นำไปชั่งน้ำหนักหลังอบเพื่อหาความชื้นที่ได้ นำเปลือกทุเรียนมาบดให้ละเอียดและนำใส่ถุงฟอยล์ทึบ
การสกัดเพคตินด้วยกรดไฮโดรคลอริกหรือน้ำกลั่น หนึ่ง นำทุเรียนที่บดแล้วในตอนที่หนึ่งมาชั่ง หนึ่งร้อย กรัม สอง นำทุเรียน หนึ่งร้อย กรัมผสมกับกรดไฮโดรคลอริกความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลาร์หรือน้ำกลั่น ในอัตราส่วน หนึ่งต่อสิบสอง สาม สกัดในอ่างควบคุมอุณหภูมิที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศา เวลา หนึ่ง ชั่วโมง สี่ นำเพคตินมากรองด้วยผ้าขาวบางสองชั้น ห้า นำส่วนใสมาผสมกับเอทานอลความเข้มข้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วน หนึ่งต่อสิบสอง โดยปริมาตร หก คนให้เข้ากันเก็บไว้ที่อุณหภูมิ สี่ องศาเป็นเวลา สิบห้า ชั่วโมง เจ็ด กรองแยกตะกอนเพคตินด้วยผ้าขาวบางสองชั้น แปด นำตะกอนเพคตินที่ได้ผสมกับอะซิโตนความเข้มข้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กรองด้วยผ้าขาวบาง ทำซ้ำ สาม ครั้ง ครั้งละ ห้าสิบ มิลลิลิตร เก้า นำตะกอนที่ได้พักไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง สิบ นำเพคตินเข้าตู้อบ อบที่อุณหภูมิ หกสิบห้า องศาเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมง สิบเอ็ด นำตะกอนไปบดเป็นผงให้ละเอียด สิบสอง นำตะกอนที่ได้ใส่ถุงฟอยล์
การสกัดว่านหางจระเข้ หนึ่ง ล้างว่านหางจระเข้ด้วยน้ำเปล่า สอง คว้านเอาเนื้อว่านหางจระเข้ สาม นำเอาเนื้อว่านหางจระเข้ล้างน้ำเปล่า สี่ นำเอาเนื้อว่านหางจระเข้มาล้างด้วยแป้งมันสำปะหลัง จากนั้นล้างด้วยน้ำสะอาด ห้า นำเนื้อว่านหางจระเข้มาปั่นละเอียดโดยเติมน้ำ สามร้อย มิลลิลิตร หก รองด้วยผ้าขาวบาง เจ็ด นำว่านหางจระเข้ไปต้มที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เป็นเวลา ห้าถึงสิบ นาที แปด กรองด้วยผ้าขาวบาง นำใส่ภาชนะเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้อง
การขึ้นรูปแผ่นเจล การนำเพคตินมาขึ้นรูป เราจะแบ่งชุดการทดลองเป็น สาม ชุด โดยแต่ละชุดเราจะใช้เพคตินจากเปลือกทุเรียน เก้า กรัม น้ำกลั่น ห้าสิบ มิลลิลิตร และสารละลายจากว่านหางจระเข้ สิบ ยี่สิบ สามสิบ มิลลิลิตร ตามลำดับ โดยเราจะนำชุดการทดลองทั้ง สาม ชุด มาให้ความร้อนที่อุณหภูมิ เก้าสิบห้า องศา จับเวลาจนกว่าสารละลายจะละลายเข้าด้วยกัน จากนั้นนำชุดการทดลองทั้ง สาม ชุด ไปวางไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา ห้าถึงสิบ นาที จากนั้นเทใส่แป้นพิมพ์จับเวลาการเซตตัวของสารละลาย สังเกตและบันทึกผล
ตอนที่สอง ปริมาณที่เหมาะสมของว่านหางจระเข้ในการลดอุณหภูมิร่างกาย เราจะเริ่มจากการหาอาสาสมัครในการทดสอบประสิทธิภาพ จะต้องเป็นผู้ทำกิจกรรมกลางแจ้ง ก่อนการทดสอบประสิทธิภาพ จะต้องวัดอุณหภูมิร่างกายของผู้เข้ารับการทดสอบ นำชุดการทดลองทั้งสามชุดให้ผู้เข้ารับการทดสอบ โดยทดสอบรอบละชุดโดยแปะแผ่นเจลในจุดเดียวกันทั้งสามรอบ ก่อนแปะแผ่นเจลต้องวัดอุณหภูมิร่างกายให้เท่ากันทุกครั้ง จากเวลาในการทดสอบทุกๆห้านาทีจะต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิและบันทึกผล เมื่อเวลาครบ สิบห้า นาที ให้ผู้เข้ารับการทดสอบลอกแผ่นเจลออกและตรวจวัดค่าอุณหภูมิร่างกายปัจจุบันทั้งบริเวณที่แปะแผ่นเจลและไม่แปะแผ่นเจลเพื่อความแม่นยำมากขึ้น สังเกตและบันทึกผลและนำค่าอุณหภูมิที่ลดได้ในแต่ละครั้งมาเฉลี่ยเพื่อเปรียบเทียบชุดการทดลองทั้งสองชุด สรุปและอภิปรายผลการทดลอง จากตารางการเปรียบเทียบลักษณะเบื้องต้นและการละลายเพคตินที่ได้ด้วยวิธีต่างๆกับเพคตินทางการค้า ผลการทดลองสรุปได้ว่าการศึกษาตัวทำลายที่เหมาะสมในการสกัดเพคตินจากเปลือกทุเรียน โดยทำการทดลองสองตอน คือตอนที่หนึ่งศึกษาตัวทำลายจากกรดไฮโดรคลอริก ตอนที่สองศึกษาตัวทำลายจากน้ำกลั่น เมื่อเทียบประสิทธิภาพเพคตินที่ได้กับเพคตินทางการค้า พบว่าเพคตินที่สกัดด้วยกรดไฮโดรคลอริกมีความใกล้เคียงกับเพคตินทางการค้ามากที่สุด ต่อไปตารางการเปรียบเทียบปริมาณของว่านหางจระเข้ที่เหมาะสมต่อการลดอุณหภูมิร่างกาย สรุปผลการทดลองได้ว่าการศึกษาปริมาณของว่านหางจระเข้ที่เหมาะสมต่อการลดอุณหภูมิร่างกาย โดยแบ่งชุดการทดลองเป็นสองชุด ในแต่ละชุดใช้เพคติน เก้า กรัม น้ำกลั่น ห้าสิบ มิลลิลิตร และสารสกัดจากว่านหางจระเข้ สิบ ยี่สิบ และ สามสิบ มิลลิลิตร ตามลำดับ พบว่าชุดการทดลองที่ หนึ่ง อุณหภูมิลดลง ศูนย์จุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ชุดการทดลองที่ สอง อุณหภูมิลดลง ศูนย์จุดสอง องศาเซลเซียส และชุดการทดลองที่ สาม อุณหภูมิลดลง ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียส ทำให้ทราบว่าชุดการทดลองที่ สาม มีประสิทธิภาพในการลดอุณหภูมิร่างกายมากที่สุด
ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ในการทดสอบประสิทธิภาพควรใช้ปรอทวัดอุณหภูมิ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สอง การเลือกอาสาสมัครควรเลือกที่มีคุณลักษณะตามที่ต้องการ คือ ผู้ที่ทำกิจกรรมกลางแจ้ง ไม่มีโรคประจำตัวในการเข้ารับการทดสอบค่ะ ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ